เอามุดใหญ่เลยอะ เอาแรงๆ ลูก เออ รู้จักโอลี่แล้ว นางกาบรู้จักโอลี่แล้ว บ้านเขาอยู่กลางทุ่งน่ะ ตะวันกำลังจะตกดิน 6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง ทำไมเล็บไปขูดหินเหรอลูก เจ็บไหมล่ะ
ขูดไอ้อันสีเขียวจากหิน
โอ้ ไอ้ตะไคร่น้ำ
อยู่ในเล็บเนี่ย
เออ บ้านเขาอยู่กลางทุ่ง
จ้า ว่ายน้ำอีกรอบนึงมา
โอ้โห โอลิก็เล่นกับเป็ดสนุกเลย <laughs> อีตัวนุ่นก็รำคาญเด้นู่นน่ะ นู่นน่ะ นอนอยู่นู่นน่ะ แม่หรือลูกดูหน้ามันเหมือนกันเลยดูไม่ออกนั่นน่ะ หน้างอหน้าบูดนั่นน่ะ แม่หรือลูก ดูไม่ออกว่าตัวไหน
เดี๋ยวจะบอก นั่นแม่มัน
โอ้
พิกุล
พิกุลนั่นแม่ลูกพิกุล
กุล กุล
ชอบจังเลย โอลี่อาบให้
ต้องวิดแรงๆ เหมือนป้าวิดนั่นเด็กชอบอกชอบใจ เมื่อเช้านี่ทำไม่ถูกใจเห็นไหม <laughs> ทำไม่ถูกใจ
เอา ยังไม่เลิกอีก อาบค่ะ เอา
ทำไม่ถูกใจนี่ โว้ย วิดมาจากทางนู้น น้ำเยอะๆ นู่น จอกจอกจอก มันไล่หนีไปเห็นไหม
เอาโยนอีก
มันโยนนะ คือกลับมาคือเก่านั่นแหละ
เออ ป้า เออ น่ะ เล่นค่ะ อาบเอง ให้คนอื่นอาบให้ทำไม ยายแล้วนั่น
น้องแต้มมาลูกมา คนนั้นขี้ช้าแล้วก็ชอบทำตัวเศร้าๆ ไปนอนเศร้านอนเหงา ทำประชด บางทีเดินไปเดินไปทิ้งตัวเศร้าหมด
หน้าบูดบูด
มาลูกมา ตื่นเช้ามาก็ร้องให้อุ้ม มา มาลูกมา มาลูกมา อุ้มหน่อยครับ อุ้มหน่อยครับผมลูก อุ้มหน่อยครับลูก
จักก็หนักกี่กิโล โอ้ย นางกาบก็สนุกใหญ่เลย อ้าว พอยังล่ะ เออ พอเถอะ อาบนานแล้ว